โอเคครับผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้อยู่กับผมแอลนะวันนี้อยู่ในเกม Iruna online นะผมก็ โอ้โหผมไม่ได้คลิปเสียงมานานมากนะเนื่องจากไมค์ผมมันไม่ค่อยดีนะเพราะว่า มันมีไมค์หูฟังกับไมโครโฟนแบบตั้งโต๊ะเนาะผมเลือกใช้แล้วมัน bug นะเสียงมันแบบบางอันมันเบาบางอันมันดังนะผมก็ เลยอัดคลิปแบบไม่มีเสียงไปโอเคคลิปนี้มีเสียงแล้วผมคลิปนี้ก็ผมอัพอาวุธนะครับผมยังอัพอาวุธอยู่นะเพราะว่าตอนเนี้ย อัปเดตกันหน่อยแล้วกันว่าตัวละครผมทำอะไรอยู่นะผมเพราะแต่ละตัวนะ สำหรับนินจาผมนะนินจาผมทำ skill ไล่ทำ skill แล้วก็ อาชีพที่ผมจะรีวิวต่อไปน่าจะเป็นอาชีพ Paladin นะผมเพราะ Paladin ตอนนี้ผมเดิน quest อยู่ อยากได้นี่อยู่เหมือนกันอะไรนะไอช่องสกง ช่องหินแหวนอะ แหวนสองรูอยากได้เพิ่มอีกสักวงนะครับผมตอนนี้ผมก็เดิน quest อยู่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ทำให้ผม สำหรับคนที่แบบมือใหม่ที่แบบ อยากรู้นะเพราะว่า Paladin เป็นยังไงอาชีพจอมดาบอะไรผมต้องอัปเดตหลายอาชีพนะ ผมก็ใช้เวลาอยู่ตอนนี้ผมก็จะลงคลิปแบบอัพออกของไปก่อนเนาะ เนี่ยผมอาวุธวันนี้ที่ผมจะมาอัพก็คือเป็นซิมิออดโบนะผมเป็นอาวุธของ นักแม่นสายเดินยิงนะผมอันนี้นะก็เป็นอาวุธที่สามารถหาได้จากบอส มันชื่อบอสอะไรวะบอสตอบเวทนะผมอันนี้นะ ก็เป็นของดีอยู่นะผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่ มันมาแทนพวกของสองรูได้นะผมสำหรับ คนที่ไม่มีงบนะผมก็ใช้ดีมันมี auto เยอะนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมพาอัพกันนะครับ ส่วนของอัพผมก็หายากอยู่นะเพราะมันเป็น rare mon นะผมก็ใช้จำนวนคนช่วย drop มันน่าจะไวกว่านะ ส่วนตัวผมก็ใช้เวลาพักนึงแล้วกว่าจะ drop ได้นะผมสำหรับ เห็นไหมผมเส้นเอ็นเหนียวอันนี้เป็น rare mon นะผมเดี๋ยวผมจะพาไปนะผมอยู่ตรงไหนนะ ส่วนคนอ่อนหลากสีนี่เป็นของมอน map ใหม่นะผม drop ง่ายอันนี้ drop ง่ายมากแล้วก็ฮอกอายอันนี้ drop ยากอยู่นะผมเป็นขยะ3นะ ตกยากอยู่ครับผมใช้เวลานานนานพอๆกันเลยนะไอสอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะอัพกันก่อนเลยแล้วกัน ผมจะไม่ให้นักแม่นผมใส่นะไออันนี้ มาดูออฟกันดีกว่าเมื่อกี้ออฟแค่ auto 10% เนาะอันนี้ก็เพิ่มมา ATK 20 auto skill บวก13นะผมแล้วก็ลดการใช้ MP ด้วยนะแล้วก็ผมชอบก็คือระยะยิงบวก1เนี่ยแหละดีตรงนี้แหละ แล้วก็มีฟื้นฟูอัตโนมัติด้วยโจมตี2ครั้งนะผม auto โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บเข้าคิวกันนะเพราะไม่ได้ใช้เนาะ มีของอีกหลายอย่างเลยนะผมที่ต้องอัพนะนี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเห็นปะ กับบางหน้าผาผมยังไม่ได้อัพหมูเบเล่ผมไป drop 2รูมาแม่งไม่ได้ไอ้น้องผมได้ไปแล้วไอ้ผมแม่งไม่ได้ไอ้เคโหเซ็งจัด แล้วก็เวเลกาซี่นะผมดาบวันนี้ผมไม่อัพคู่ขาวพวกเนี้ยผมยังไม่ได้อัพเลยนะ ผมเขี้ยวอะไรพวกนี้ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูของกันดีกว่าว่าของมัน drop ตรงไหนนะ เริ่มจากไอของที่ drop ง่ายสุดก่อนนะผมก็สำหรับใครที่มี warp เมืองใหม่ก็ไปเมืองใหม่นะผมเดินลัดเอานะ อยู่ที่เมืองหมู่บ้านโลโคนะผมเป็นโลกใหม่นั่นเองหลังจากไอ้จบ EP 6 ไปเนี่ยเอ้ย EP 5 ไปเนี่ยผมมันจะไป ที่เราได้แบบแหวน2รูแล้วใช่ปะเราปิด quest แหวน2รูแล้วอ่ะ เราก็ไปอยู่ในแบบกับ quest มาส่งใบ rune นะผมเราจะเจอแบบ ตัวละครที่แบบตัวละครเก่าที่เราเจอนะผมแค่ มันย้อน เป็นหมู่บ้านเก่านั่นเอง ก็เป็นหมู่บ้านเก่าที่โดน rework แล้วมอนมันก็จะโหดโหดกว่าเดิมนะผมไม่ได้แบบ มอนตัวเก่านะผมเป็นมอนตัวใหม่เลยแค่เลเวลชื่ออะไรคล้ายๆกันเฉยๆนะแต่เลเวลคนละอย่าง ก็สำหรับโลกใหม่นี่ผมว่าใครๆก็น่าจะไปกันหมดแล้วนะสำหรับคนสายเดิน quest นะ ผมก็ไม่ค่อยได้เดิน quest หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ drop ของก่อนตอนนี้ quest skill ก็ยังไม่ได้ทำหลายๆอาชีพเนาะผมก็ต้องไล่ทำ กลับไปโลกอดีตนี่ไปดูศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับ ป่ะชื่อ map ชื่ออะไรมันจะเก่าๆทั้งนั้นแหละ ก็ออกมาตรงนี้ครับผม มอนก็ตัวนี้เลยครับผมตัวแรกเนี่ยเห็นปะตัวนี้แหละครับ drop ใช้5ชิ้นเองนะ drop ไม่ยาก นี่นะครับผมตกมาแล้วเห็นปะขนอ่อนหลากสีเนี่ยครับผม ตกง่ายครับผม ต่อไป เดี๋ยวผมขอ warp เกมแป๊บนึงไปเอา warp ต่อไปมอน2ตัว อยู่2เมืองครับผมเมืองมัน drop ไม่ยากนะ อีกอันนึงมันน่าจะ drop นานหน่อยเพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วก็ต้องเดินหลาย map หน่อยเดี๋ยวผมหาก่อนนี่สถานะจักร อันนี้อยู่ใกล้ครับผมเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ส่วนอีกเมืองเดี๋ยวผม หาเมือง warp ก่อน เมืองงูคูป คูลูปนะครับผมเมืองคูลูป เมืองนั้นเดินไกลสุดนะเดี๋ยวผมจะไปสถานะจักรก่อน เดิน2 map ก็ถึงแล้วนี้ เป็นขยะ3ครับผมชื่อออกไอนะอันนี้ drop ไม่ยากเท่าไหร่ แต่แค่ใช้เวลานาน drop ไปเรื่อยๆ drop ไม่ยาก เป็นขยะ3ครับผมก็เน้นดวงเอาเนาะ มันจะไปบอสไอเนียปา ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะไปบอสเนียปาทางนี้ ครับแบบอยู่แบบนี้เห็นปะไอตัวที่เป็นถือ ดาบสั้นเนี่ยครับผม มินิล็อบนะตัวนี้เนี่ย drop เป็นฮอกอายนะผมขยะ3 drop ไปเรื่อยครับผม โอเคต่อไปเมืองสุดท้ายนะผมอันนี้เดินไกลหน่อย ก็จะมาทางนี้เลยครับ มันเดินไกลนะพวก map อัพของต่างๆก็คือแบบ ที่เดินไกลๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอะไรมันเสียเวลาเดิน บางทีผมก็น่าว่าใส่ลงไปเลยอะผมไม่ชอบเดิน มันไกล เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ว่างตัดคลิปแล้วเพราะว่าผมมีโปรเจกต์ทำ เขาเรียกว่าไงสร้างบ้านนะผมก็ต้องไปช่วยพ่อสร้างบ้านที่นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยว่างมาอัดคลิปแล้วผมไอเดียก็ไม่มีด้วยและอย่างผมก็ต้องใช้เวลาหาของหาอะไร กว่าจะรีวิวอาชีพได้แต่ละอาชีพไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน นานนะกว่าจะเก็บของหาของนู่นมานี่มาใส่ แต่ละอาชีพนี่ใช้เวลามากแล้วอาชีพผมแม่งก็เยอะอะนี่กิวหลักอันเนี้ยกิวรองตัวเยอะมากเลยอะ ผมยังไม่ได้ไล่เดิน quest เลย แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากคุยพูดคุยอะไรผมจะมี Discord เอาไว้คุยเล่นเกมอยู่แล้วนะสำหรับใครแบบแบบไม่มีคนเล่นด้วยหรืออะไรเงี้ยก็ มาแวะจอนก็ได้ครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรหรอกแต่ผมก็เล่นประจำนะเป็นเกมที่ผมเล่นประจำช่วงเย็นผมก็เล่น ก็แวะเข้ามาคุยไอ้พวกเล่นเดิน quest อะไรเงี้ยก็มาเดิน quest ด้วยกันเพราะว่า มีน้องๆเล่นอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ส่วนใหญ่ที่ผมไอ้น้องรุ่นน้องผมที่ผมเล่นด้วยกันมีแค่2คนมั้ง ที่เล่นทุกวันนี้มี2คนเอง อยากนัดไป drop อะไรกันช่วงนี้เว้นมัน drop มาเนาะก่อนมันจะรีก็หาช่วยอะไรกัน drop สำนั่นแหละครับ ก็ระหว่างนี้ก็เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะเพราะผม ไอ้ยาจำได้ว่าเดิน quest ไปแล้วนี่ว่า เดี๋ยวผมกลับไปแก้ปริศนาก่อนนะ มันต้องแก้ปริศนาก่อนนะตรงนี้ไม่งั้นมันจะผ่านไม่ได้ อ๋อนั่นมันเมลไอ้นี่ไอ้มันเป็นของพาราดินผมจำผิด เนี่ยเดี๋ยวไอดีนะผมต้องเอาไปเดิน quest หลักให้มันได้แหวน2ลูกมานะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แหวนนะไอดีผม เนี่ยนะผมสำหรับปริศนาตรงนี้นะก็มาเก็บเหรียญตรงนี้นะผมดูตาม map ผมเลยนะ เคยทำคลิปไปอยู่ แล้วก็มาใส่ตรงกลางนะครับผมปริศนามันไม่ได้ยากนะตรงนี้เดิน quest หลักก็มีนะครับสำหรับคนที่ไม่เดิน quest ก็มาใส่ก่อนก็ได้ คือคนใส่ไปแล้ว ก็จะเดินได้เลยเนาะไม่ต้องมาแก้อีกรอบหนึ่ง ไปเดิน quest กันต่อ เฮ้ยเดินไปหามอนที่เรา drop ของนี่แหละครับผมมันจะเดินไกลนะมันต้องทะลุบอสอีกตัวนึงนะครับผม map นี้ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันต้องเดินทะลุบอสสอง map นี่แหละมันเสียเวลาเดินมากเลย เดี๋ยวผมเอาสัตว์ออกมาก่อนนะเผื่อมัน ผมตายไงมันจะได้ชุบผมได้บางจอ ก็ช่วงนี้มันมีอีเวนต์ฮาโลวีนกับอีเวนต์โรงเรียนนะผมจำไม่ได้ว่าอีเวนต์โรงเรียนเป็นอีเวนต์โรงเรียน EP ไหนนะ สำหรับใครเล่นยังไงก็ มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับผม นานๆนะผมจะมาอัดคลิปใส่เสียงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ลงเป็นคลิปแบบใส่เพลงเนาะ เนี่ยครับผม map นี้แหละครับผมมันจะเป็นตัวเหมือนนกไก่ครับผมเหมือนนกไก่เป็น ดินดินอะจะพูดยังไงดี หน้าตาเหมือนนกแหละเอาง่ายเป็นนกอะ เนี่ยผมนกตัวนี้นะ drop จากตัวนี้เป็น rare นะผม15ชิ้นนะ ออฟธนูมันดีนะทุกคนผมก็แนะนำนะออฟธนูมันดี ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีธนูดีๆเล่นหรือแบบไม่ได้มีงบ2รูอะไรก็ ผมว่าใช้ก็ดีนะสำหรับนักแม่นสายแบบหาเองอะเนาะ ไม่ได้ซื้อแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ซื้อกันเนาะผมว่า ไปดูออฟกันอีกทีหน้าตาเห็นกันแล้วเนาะแต่ผมพาไปดูออฟกันอีกทีนึง ซิมิออดโบรATK บวก 20% ติด auto skill 13 การใช้ MP มันจะคล้ายๆธนูอิกดานะ อิกดาซิลอะธนูสี่ท่าที่มันธนูอมตะแต่นั้นมันจะ ไม่ได้แบบ มี auto ไงใช่ไหมมันจะมีแค่ ATK 12% บ้างแล้วก็ลดการใช้ MP 25% อันนี้ใช่อยู่ แล้วก็โจมตี4ธาตุด้วยอันนั้นน่าจะแรงกว่า ส่วนตัวนั้นแต่มันไม่มี auto ไงสำหรับของอาชีพของนักแม่นนะมันจะต้องเน้น auto เนาะถ้าจะเล่นสายเดินยิง auto แต่ถ้าแรงก็น่าจะนั้นแหละแรงกว่านี่มันจะดีกว่า โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ ธนูซิมิออดโบก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับใครคอมเมนต์อะไรยังไงก็ขอบคุณผมสำหรับใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ